แต่ก่อนแต่ก่อนกูเป็นไงเนี่ยแต่ก่อนเล่น พับจี ไง โดดมากระตุกภาพดินน้ำมันไอ้เหี้ยเปิดบ้านไม่ได้
ใจร้านเลยใช่ไหม
แต่เอาช่วงหนึ่งที่กูมีคอมใหม่ๆเด้
ช่วงไหนวะ
ที่กูใช้ไอ้การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์น่ะที่เล่น จี ที เอ กับมึงอยู่เลยอ่ะ
โอ้ย
อ๋อ มึงใช้เจ็ดศูนย์เหรอวะ
เออ
ตอนนี้พี่
ไม่ใช่ห้าศูนย์อ่ะ จุดพันเทค
ไปกันหนึ่งที โอ้โหหกตัว
ลงไปรอแล้วไอ้เหี้ย
กูสเก็ตได้ไหมเนี่ย
เมืองนี้แม่งของดีนะ
จะเป็นเกาะ เอ้ยพี่บอสโดนยิง
เฮ้ย เออมาดิมามาแล้ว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 
เอ้าเหี้ย ต่อยกระเด็นเลยสัตว์
ฟินิกซ์มัน
อุ้ยเกือบไป
ฟินิกมันไปฟินิกมันไปฟินิกมัน
ได้พี่ได้ เฮ้ย
ฟินิกมันฟินิกมันไปฟินิกมัน
สายฟ้าซื้อเกาะฟ้ามา
ไปอยู่ไปอยู่
ปั๊มยาปั๊มยารอปั๊มยารอ
จริง
รอแป๊บรอแป๊บ
เอาของมาเอาของ เอามันตาย
ได้ได้พี่ได้ครับได้เลยได้เลย สแกนกลับโป๊ะ สองตัวบน อะไรนะไม่มีผมไว้ก่อนนั้น
นอมโดดลงมา
ได้เลยครับ
แม่งยืนเล็งกับกูเลย
เออหลังเข้าหลังเข้า
เออหลังวะ
โดนไปสามสิบ
โอ้ยไม่โดนเลยพี่
ก็แตก
เดี๋ยว
เอาซิเวอร์เทคไล่ยิงเลยอ่ะ
ผมยิงเพื่อน
อ๋อกูอยากชอบอ่ะปืนเนี้ย
สแกนทีนึง
ก็แตกแตกคู่เลย ระเบิดไปหนึ่งลูก แจ๊กแจ๊กแจ๊ก
เฮ้ย เฮ้ยต่อยเลยต่อยเลย ไปตีนมา
ไอ้หยังมึงอีหยัง
สวยครับสวยครับ สวยครับสวยครับ ผมไม่มีชิวนะ
เอ้ย
เฮ้ย
ตื่นหน่อยพี่
มาใหม่
กูไม่เล่นกูไม่เล่นแล้วปืนกูกูเล่นซิเวอร์เทคกว่ามันมากเลย
เดี๋ยว เอา เดี๋ยว <laughs> มันมา
เข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามานี่
มันมาอยู่บน
ยิงได้ โอ้มึงชุบโหดมากไอสัตว์
<laughs>
หัวที่แย่
เดี๋ยวใครขึ้น
โอ้ไม่ใช่กู
อ้าวไม่อยู่ข้างบนกันล่ะ
ไม่อยู่ล่างอยู่ล่างครับ
มันอยู่ทางนี้ไอสัตว์
ว่าพวกมึงอ่ะ
นี่ผม อยู่ล่างครับอยู่ล่าง
งั้นกูอยู่ข้างบนแล้วกูยืนทีแบบ ก็สุนเท่าไหร่มันน้อยจังวะเมืองนี้เนี่ย
พี่มันหนีไปแล้วพี่มันหนีไปแล้วมันกลัวมันกลัว
เกาะ จะม่วงแล้ว เกาะจะม่วงแล้ว
ก็มัน
เออ
โอ้อุ้ยสองตัวเอง
ของตัวเหี้ยอะไร
ไปจัด มีพี่มีเหรอ
มีอีกดิ
มีดิ
บอกโอเค
ตีหนึ่งดิ
ผมผมตันตีแล้ว เจ็บเจ็บ
เจ็บแล้วผมล้มเหมือนกันเนี่ยเจ็บเหมือนกัน โชคจะตายแล้วอื้ออื้ออื้อ
ชุบเลยชุบเลย
เราผมกำลังชุบอยู่
ที่มามาแล้วไม่ใช่ ที่มาบอกสวัสดี
แต่แม่ง
นะครับตรงนะครับตรงนะครับผมขอเวลาโอเคไป ไปไกลทีนึง ไม่มีเอาเก้าเลยอ่ะ
คอแตกร้อยหนึ่ง
ผมพอพอพอแล้วพอแล้ว
สี่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
มีตัวขวาก็มีหลังอันนั้นนะ
น็อกน็อกน็อก เจ็บพี่เจ็บ ต่อยแล้ว เอ้ย
ไป
ได้คิวด้วย
เดี๋ยวครับ
ชอบสองอันเลยวะ
พี่เมาส์หาย
เมาส์หาย
เวียนละโอเคมาละ <laughs>
ไม่มีเมคคิดเลยเหรอ
พี่เมาส์หาย
กูมีฟินิกคิดสองอันเลยด้วย
<laughs>
มันซอยกันข้างบน
ก็ลืมดู
ไปไงไปกันไปกัน
ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
กลาย กลายเป็นเกมสองคนแล้วเนี่ย
โอ้โหไอเกมนี้มันเผื่อไม่ได้จริงพี่นะ
ดังแอปมาละบัดเด้งเลย
<laughs> ไอ้ก็เสียง แล้วเสียงกล่องเพื่อนนี่เด้งขึ้นมา
เผื่อปุ๊บ เล่นปั๊บเลย
คอแดง
ได้พี่ได้ได้ได้
ตัวเดียว
ฟินิชมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอึ๊บอึ๊บ สวยพี่
โอ้ยิงเกาะแดงกูโหดจริงๆ
โอ้ยพาวเดอร์ไหมพี่
เฮ้ย
พาวเดอร์ เอส เอ็ม จี here
เปิดเปิดไอไออันติแล้วก็ขึ้นเนี่ย
แล้วก็สแกนสามทิศ
เดี๋ยวเจอแล้วนี่
ไงโดน โดนโดนโดน
กูรอใช้แพ็กเกจอยู่อย่าพึ่ง
ลงหัวมันเลย
ไปแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
ปืนเหี้ยวะพีเคอืมมาเลยไอ้สัส
ไปผมผมเข้าผมเข้าแล้วนะ
ขึ้นทองสองกระบอกเอาดีรอบเนี่ย
โอ้ย
ก็จะแตก
นี่ผมผมคิวอยู่
จะดาวนะ
มามานี่เฮ้ยพี่แตกแตกแล้วตัวเจอตัวเดียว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  <laughs> ไม่ตายเฉยเลย สวยครับ ปืนเก๊ผมไม่รู้พี่เมื่อกี้
พีเคเต็มหน้า
ปืนเก
โอ้พี่ปืนเก๊
ไอ้เหี้ยตัวโอเคโดนพีเคเต็มหน้าเลยร้อยแปด
<laughs>
ปืนเกเสยวะ
ปืนเก๊จริง
เรียบร้อยแชมป์
นี่
I don't wear all this gear for nothing.
แชมเปี้ยน
You're gonna see a lot of me. I'm the jump master. You're falling for me already.
ของคนมี already
Let's find. Let's go.
ไม่มีตุ๊ตี้นะพี่นะ
พี่ นี่
โอ้ยมีตี้หนึ่งเหรอ
ไม่มีแท็กซี่เลยนะ
<laughs> เอามีตี้ใช่ไหมโอเคครับโอเคโอเค
เอ้ยไอ้แค่กูย้ายบ้านจะมาลงบ้านเดียวกู
เอาใช่เหรอ กันหาทีหนึ่ง
แยกกันดูกันหน่อย เกาะไปหมดวะ อู้
อุ้ยมันยิงมันยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงแล้วเอาพี่เอาไหมเอาไหมผมผมผม
กูลงล่างแล้ว
เดี๋ยว
<laughs>
เอาก็เอา
ไปพี่ไปเลย มันยิงผมผมผมไม่ยอมพี่มันยิงผมอ่ะ
หาเกาะอยู่ กูหาเกาะเกาะ อุ้ยแม่งดักทางเข้าเลย เกาะพ่วง
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว เนี่ยอีกนิดเดียวนิดเดียวจะตายห่าแล้ว นี่ตุกกูเนี่ยโอ้โหแม่ง
พี่ไปไหนไปไหน
เก็บกล่องกูใส่แล้ว
พี่นะพี่นะพี่นะ
เก็บแบนเนอร์ไม่ใช่หรอวะ
เก็บแล้วผมเก็บแล้วไม่เหรอไม่เก็บใช่เหรอ
ยังไม่ได้เก็บ
ขวาขวา
ไหนไหนพี่
ตายแล้ว
ตามมาแล้วครับ
ไปแล้วครับ
เออ
มา
น้องแม็กเก่งสุดไปเลยน้องแม็ก
กูกูแม่งโดนสองหนึ่งไอ้เหี้ยจีสเกลสองเม็ดกูรู้เรื่องเลย
<laughs> รู้เรื่องเลย
ขึ้นไปกูก็นิ่งเลยเดินติดกำแพง
<laughs> โดนยัดเต็ม
น้องแม็กเก่งมากเลย
ฟ้าจะแตก
แตกไปกระท้อแตกแล้ว
น้องแม็กตั้งเสาแล้วครับ
ก็ฟ้าแตก
ถอยถอยถอยพี่โชค นี่ไอ้สัตว์
เจ็บก็เจ็บ
พี่บอสถอยพี่บอสถอย
ก็แตกมาแล้วก็แตกมาแล้วก็แตกมาแล้ว
ปั๊มปั๊มก็อยู่ปั๊มปั๊มก็อยู่นะ
พี่บอสถอยมันอ้อมมาแล้ว
โอเคผมอ้อมมาอยู่
เขาอ้อมมาเขาไม่ให้มึงอ้อมไอ้เหี้ย
เพื่อนผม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 ออกมาอยู่พี่ผมออกมาอยู่พี่ผมออกมาอยู่ <laughs> พี่มันไม่มีมันมีเลือดไม่มีเลือดแล้วไม่มีเลือดแล้วขอไปแตกพอ เอามาเอามา มันเจ็บหมดละ
ตายตายโอ้
ผมรู้ไปทำได้
ตัวเดียวตัวใหญ่ด้วย
ตัวตัวใหญ่สวยพี่สวยครับสวยเลย มันต้องมีตัวหนึ่งที่มัน
สามันเอาเกาะสามันเอาเกาะ
สวยครับสวยครับ
ใจเย็นดิไอ้เหี้ย
โห
สไลด์มาหาฮุกดาวแล้วน่ะ
วิ่งมาเว้ย
ก็แตกก็แตกตายโอ้โหมันเขาได้มาหาเลยเหรอ
ไม่มันหนี
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
มันก็โหดเกิน
มันหนีมันหนี
นี่ผมผมผมไม่อยู่
มันหนีตีหนึ่งมา
ข้างบนมี ก่อแตกแล้วอ้อมอ้อมฝั่งซ้ายอ้อมไป อุ้ย เอาตาย
อ่ะฝั่งซ้ายอ้อมไป
มามาได้ไม่มาได้เหรอ
กูได้ยินเหมือนสไนมันลอยมา
นู่นนู่นของนู่นของนู่น
ไม่ได้คิดเอง <laughs> มีคนรับกระสุนให้ โอ้แม่งบอยทัน
มีอะไรมีอะไรอีก
สามมันดิสามมัน ตัดกำลังตัดกำลัง
โอ้โหมันมันหนีมันหนีมันหนี
ล่วงล่วงล่วง
นี่นี่นี่
กอแดงกอแดง
ผมขอคิวไว้หน่อยพี่
ตัวนึงไปไหนวะ
นี่ตรงนู้นอยู่นู่นอยู่นู่นไงชัดเจนเลย
อันตีก่อนแม็กอันตีก่อน
โอ้โอ้โหโดนไซเลนส์พอดีเฉย
อ้าระเบิด ไม่นะ
อย่าไปกลัวเออผมรับให้ได้
แตกก็แตกข้างบนก็แตกแล้ว
ไม่นะผมแตกอีกรอบนึงเออ
กูเดี๋ยวมันแตกกันบ้าน
โชคดีไปครับ
ก็แตกก็ผ่านนั่นอ่ะ
โอเคพี่โอเคครับ
ตะลุนความอยู่
ผมปั๊มแป๊บ
โอ้เมื่อไหร่ไซเลนจะหายวะ
อือหือ ไม่เป็นไรผมปั๊มละ
ติดกูมาแล้วไอ้สัส
โดนโดนลากแม็กเกลใส่เมื่อกี้
เข้ามาแน่เข้ามาแน่
กอม่วงโดนไปหกสิบ
โอ้โหเรื่องผมอัพก่อน มาขวามาขวามา น็อกน็อกน็อก
ก็แตก
กูเปลี่ยนเกาะไปเป็นเกาะไม้เนี่ย ก็เข้าวงกันพี่โชค
มาดิ
ขอขอเก็บเก็บไม่นึงพี่เก็บไอ้ยาก่อน
โอ้ยก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว
ชุบเลยชุบเลยผมตามเอง
กูไม่มียาป่ะไม่มียาแม็กทิ้งยาให้หน่อย
ตอนแรก ตายอ่ะ
แต่แต่ครับ นึงเข้าวงเข้าวงก่อน
ปั๊มไม่คิดเลยพี่โชค
กูปั๊มอยู่มึงใจเย็น ก่อแตกหนึ่ง ลงหนึ่ง
pathfinder มา
แตกก็แตก
กระสุนหมดอ้าว
ตาย
สวย
หมดเอาแชมป์แล้วเหรอ
เฮ้ยใช่ไหมแล้วเหรอ
เออก็ใช่ไงเหลือสองสควอตแล้ว
อะไรวะเนี่ย โคตรเอา
อะอย่างวะโอ้ย
แชมป์สองนัดติดเลยนี่หว่า
ต้องรับติดเลยอ่ะ
You are the Apex Champions.
ตื้อสองคิวอะครับ
โอ้โห
<laughs>
ก็เจ็ดคิวอะครับขิงขิงขิง
กูไม่ได้ กูไม่ได้ยิงใครเลยเหี้ย
เจอกูขิงกลับเป็นไง
นิ่งเลย <laughs> เงียบเลย
<laughs>
<laughs> เจ็ดคิวเลย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ยิงใครเลยแบบ